จะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง
ก่อนอื่นคงต้องถามอาจารย์ก่อน ตอนที่ผมแยกกับอาจารย์ตอนสี่โมงเศษๆเนี่ยอาจารย์ไม่ได้กลับมือเปล่าใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ ผมไม่ได้กลับมือเปล่าครับเพราะ
อาจารย์เอาอะไรมาเป็นลังๆกลับไปด้วยอะครับ
เอ่อผมเอาที่เขาเขียน เขาไปพูดไม่ทัน เราพูดได้ห้าสิบสี่คน
ครับ
ปรากฏว่าหมดเวลาพอดีแล้วคนที่ไม่ได้พูดอีกสี่สิบกว่าคน แล้วที่เขียนเอกสารให้ผมเนี่ยสามร้อย สามร้อยกว่าหน้า
ครับ
วันนี้ทั้งคืนผมต้องคงต้องไปนั่ง แทนลี่ข้อมูลออกมาว่าอันไหนมากอันไหนน้อย ผมยืนยันว่าการประชุมครั้งนี้นะได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศอย่างดีครับพี่น้องครับ
อยากให้อาจารย์เล่าให้พี่น้องได้ฟังสักนิดหนึ่งว่า วัตถุประสงค์จริงๆของจัดการ รับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในวันนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรแล้วมีอะไรหลักๆบ้างครับที่ต้องการให้พี่น้องสะท้อนความคิดความเห็นครับ
หลักๆก็คือให้กำนันสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยพูดก่อนให้สรุปประมาณหนึ่งชั่วโมง ผมสรุปคุณสุเทพพูดก็ได้พูดเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาแต่แตกต่างอย่างเดียวที่คุณสุเทพบอกว่า ให้ทุกจังหวัดจัดตั้งกปปสทุกจังหวัด โดยให้แพทย์ชนบทเป็นแกนนำและ ประสานงานทั้งจังหวัดในจังหวัดนั้นครับพี่น้องประชาชนครับ พี่น้องที่ยังไม่มีกปปสจังหวัด มีเจ็ดสิบหกจังหวัดเมื่อคืนนี้คุณสุเทพได้รายงานที่โคราชไปแล้ว
ครับ
แต่ว่า คุณสุเทพเห็นประธานแพทย์ชนบทที่เราเชิญมาวันนี้ไปด้วยก็เลย
คุณหมอเกรียงศักดิ์
คุณหมอเกรียงศักดิ์ไปด้วยเขาก็เลยบอกว่าคุณหมอเกรียงศักดิ์บอกว่า
ครับ
ท่านดูแลแพทย์ชนบทอยู่สามร้อย เจ็ดร้อยสามสิบแปด อำเภอ บริการคนสี่สิบล้านคนครับพี่น้อง เขาจะไม่ หวั่นไหวเลยที่จะมาร่วมกับประชาชนเราแพทย์ชนบทพวกนี้มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและเป็นแพทย์ที่ดีเด่นด้วยครับ
เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นความร่วมมืออีกองค์กรหนึ่งนะครับก็คือแพทย์ชนบทที่จะขยายเครือข่ายและก็แนวคิดของกปปสในครั้งนี้
ครับ ครับ เอ่อ ตอนที่สองเป็นการบรรยายจากนักวิชาการ ไปหลายคน
ครับ
โดยเฉพาะ ผมจะรายงานคนเดียว คือ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์บรรเจิดสิงหคเดติ ท่านบอกว่า ประเทศไทย น่าจะเปลี่ยนแปลงเหมือนฝรั่งเศส ที่ประชาชนร่วมกับทหารมาร่วมกันการทำการปฏิวัติหรือปฏิรูปประเทศไทยครับพี่น้อง โดยมอบหมายให้นายพลเดอโกลไปทำรัฐธรรมนูญใหม่ แล้วปรัชญาของนายพลเดอโกลพูดว่าไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เท่ากับประชาชนใช่ไหมครับพี่น้อง ต่อจากนั้น ผมก็ให้ เขามารายงานเขามาเสนอความเห็นผมให้เวลาสามนาทีเท่านั้น
ครับ
มันพูดไม่ได้หมดหรอก
หมายถึงพี่น้องประชาชน
พี่น้องประชาชนจากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศเลยเขารายงานได้แค่ห้าสิบสี่คน
ครับ
ผมก็ไปนั่งสรุปวันนี้เพิ่งสรุปเสร็จตะกี้นี้ว่า เขาจะพูดกันประมาณ เจ็ดแปด เรื่อง ผมขอรายงานเลยนะครับ
ครับเชิญครับอาจารย์
เรื่องแรกที่เขาสนใจเป็นพิเศษ คือว่า เขาจะปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งครั้งนี้ครับพี่น้อง แล้วเขาเขียน เขียนรายงานมาเขาพูดจาที่นั่นน่ะ ต้องโค่นล้มระบอบทักษิณนิสินท่าก่อนใช่ไหมครับพี่น้อง ตรงกันใช่ไหมครับพี่น้องสองประเด็นนี้ จากนั้น เขาก็มาสนใจกระบวนการเลือกตั้ง เขาพูดอย่างนี้ กระบวนการเลือกตั้งต้องจัดการใหม่ เขาเห็นด้วยกับ ตัวแทนสมาทนายความที่บอกว่าประชาชนชาวสหรัฐ ใช้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถอดถอนนักการเมืองได้เอาไหมครับพี่น้อง ตอนนี้เราถอดถอนยากเหลือเกิน ตั้งแต่รัฐธรรมนูญ สี่สิบ เป็นต้นมาเราไม่เคยถอดถอนใครได้เลยได้เลยใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วเขาบอกว่าสสให้มีจังหวัดละหนึ่งคนสสไม่ต้องสังกัดพรรคการเมืองสสถ้าทำผิดกฎหมายห้ามดำรงตลอดชีวิตเลยดำรงตลอดชีวิต ไม่ยุ่งการเมืองตลอดชีวิตเลย แล้วไม่ให้สสแต่งบประมาณ ให้ปฏิรูปพรรคการเมืองให้ยกเลิกสว กกตให้ทำวาระเดียวแล้วก็หมดวาระไปเลยทำการเลือกตั้งครั้งเดียวแล้วหมดไปแล้วไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จบเลยใช่ไหมอาจารย์
จบเลย
ไม่ใช่ว่าอยู่หกปีแล้วก็เลือกตั้งวนแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีก
ไม่ ครับมันเป็นผลดีต่อการเลือกตั้งเพราะว่ามันจะเหมือนกกตชุดแรก ถ้าเขาเลือกตั้งอย่างจังหวัดอุบลราชธานีนี่เลือกตั้งหกครั้งจังหวัดนครราชสีมาที่ผมอยู่เนี่ยเลือกตั้งห้าครั้ง ปรากฏว่าผู้คนก็เหนื่อยผู้สมัครก็หมดเนื้อหมดตัวไปเลยให้มันอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่น้อง นี่ กระบวนการเลือกตั้งข้อสอง เรื่องการแก้กฎหมายคอร์รัปชัน เขาบอกว่ากฎหมายไทยก็ดีอยู่แต่เราไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังใช่ไหมครับพี่น้อง เขาเสนอให้ มีสี่ข้อเป็นอย่างน้อยหนึ่ง ไม่มีอายุความการกระทำผิดใดๆครับ นี่ตรงกับลุงสุเทพ สองผู้เสียภาษีรายได้ฟ้องร้องได้ทุกคนเลยไม่ใช่รอให้การฟ้องอย่างเดียวใช่ไหมครับพี่น้อง สามลงโทษรุนแรง บางทีต้องถึงขั้นประหารชีวิตเลยใช่ไหมครับพี่น้อง สี่ ไอ้นี่เป็นผลดีต่อเรามากคือให้มีรางวัลนำจับสำหรับประชาชนทั่วไปให้ได้รับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าที่ร้องเรียนไปใช่ไหมครับพี่น้อง ทีนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องสภาประชาชน
ครับ เมื่อกี้นี้เรื่องโกงนะอาจารย์นะจะลงโทษจัดการอย่างไงคอร์รัปชัน
เรื่องคอร์ คอร์รัปชัน
ครับ
เรื่องกระบวนการเลือกตั้ง เรื่องสภาประชาชน เขาบอกว่า เขาเห็นด้วยกับสภาประชาชนทุกประการเลย แต่เขามีความเห็นหลายความเห็นที่บอกว่าสภาประชาชนต้องเป็นสภาถาวรในเมืองไทยไปเลยครับพี่น้อง เขาอธิบายว่ามันอยู่ในจิตใจของประชาชนทุกคนแล้ว
ครับ
มันซาบซึ้งเรามาต่อสู้กันเพื่ออะไรครับครับเพื่อสภาประชาชนเพื่อนายกของประชาชนใช่ไหมครับพี่น้อง กำจัดระบอบทักษิณออกไปใช่ไหมครับพี่น้อง สนับสนุนการตั้งสภาประชาชน นักการเมืองซื้อเสียงทุกระดับ แล้วให้ ลงโทษอย่างหนัก ให้เรียกกกต สมัยเดียววาระเดียวที่
ครับ
การเลือกตั้งสมัยเดียว สภาประชาชนจังหวัดไม่มีเงินเดือนครับพี่น้องไม่มีเงินเดือน เขาขอมีสภาจังหวัดหนึ่งสภาจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยให้ ทำหน้าที่ควบคุมฝ่ายบริหารทั้งในท้องถิ่นและระดับชาตินะครับ แล้ว เขาขอร้องลุงกำนันสุเทพว่า ตอนนี้ ขอให้ท่านไปตั้งสภาประชาชนได้เลยณวันนี้ครับพี่น้องไม่ต้องรออะไรอีกแล้ว เขาสนับสนุนให้ไปตั้งสภาประชาชนเลย ให้มาชนกับสภาขี้ข้าที่กำลังเลือกตั้งใหม่เข้ามาในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้ ที่สำคัญ เขาเห็นว่าเราเสนอไปเรื่องปลอดพรรคการเมืองแล้วบอกว่า ไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองใช่ไหมคุณถนอม
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นให้ไม่รับตำแหน่งทางการเมืองห้าปีใช่ไหม แต่ตอนนี้ก็ขอเพิ่มว่าพี่น้องและญาติ ของสมาชิกสภาก็ไม่มีสิทธิ์เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับ
เขาเขาละเอียดละออมาก อย่างผมนี่น้องชายผมลงก็ไม่ได้ห้าปีเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้เราผลประโยชน์ทับซ้อนกัน กำหนดโทษผู้ซื้อเสียงและขายเสียงให้ผู้ซื้อเสียง ลงโทษมากกว่าผู้ซื้อเสียงลงโทษน้อยกว่าอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับพี่น้อง ตอนนี้ มีคนคนหนึ่งที่เสนอความเห็นมาผมสนใจเป็นพิเศษ เขาบอกว่าการที่ประชาชนเลือกตั้งสภาประชาชนขึ้นมาให้สภาประชาชนนี่ทำหน้าที่นิติบัญญัติ แต่ฝ่ายบริหาร เขาต้องการแยกจากฝ่ายนิติบัญญัติอย่างชัดเจน ไม่เกี่ยวข้องกันไม่ใช่เป็นสสด้วยเป็นเป็นรัฐมนตรีด้วย
ครับ
เขาให้เลือกตั้งฝ่ายบริหารทางตรงเลยครับพี่น้อง เลือกตั้งฝ่ายบริหารทางตรงเลือกตั้งสภา สภานิติบัญญัติหรือสภาประชาชนทางตรงไม่ให้เกี่ยวข้องกันทำกันไปแต่ละอย่างอย่างนี้เป็นการคานอำนาจซึ่งกันและกันใช่ไหมครับพี่น้อง เรื่องที่เขาเสนอมีสามสามประเด็นอย่างนี้ แต่ผมเห็นว่าที่เขาเสนอมาอีก อีกสี่ประเด็นเป็นเรื่องสำคัญมาก ผมขอพูดเลยนะ ก่อนจะเลือกตั้ง ก่อนจะปฏิรูปการเมืองแล้วไปให้เลือกตั้งเนี่ย เขาให้ยุบกรมตำรวจก่อนพี่น้อง
<laughs> เห็นด้วยไหมล่ะพี่น้อง
เขาไม่ให้มีกรมตำรวจอีกแล้ว ถ้ายุบแล้ว ไม่ยุ่งกับกรมตำรวจเนี่ยกรมตำรวจพาเขาไปซื้อเสียงอีก ผมเชื่อว่าการเสนอของพี่น้องประชาชนเนี่ยละเอียดรอบคอบมากเขาตั้งใจมาเสนอจริงเพราะฉะนั้นเขาให้ยุบ ดี เอส ไอ สำนักงานอัยการสูงสุดให้ปฏิรูปใหม่ แล้วตำรวจต้องขึ้นต่อท้องถิ่นทุกคนครับพี่น้อง เรื่องต่อไปข้อที่ห้า ปตท ต้องเป็นของประชาชนเอามาออกมาจากตลาดหลักทรัพย์นะปตท ต้องเป็นของประชาชน
เอาไม่เอาพี่น้อง เอาไม่เอา
แล้วขอประกันว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับน้ำมันเบนซินกับดีเซลเพียงละลิตรละไม่เกินสิบเก้าบาทครับพี่น้อง แล้วรายได้ที่เราเก็บจากบ่อน้ำมันมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นให้เพิ่มเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วงั้นเอาเงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้มาจ่ายบำนาญให้คน หกสิบ ปีขึ้นไปให้ได้คนละ ห้าพัน บาท ให้ได้คนละ ห้าพัน บาท เรื่องที่เขาแถมท้ายมาหน่อย คือเขาบอกว่า ร้านโชห่วยใกล้จะเจ๊งแล้ว เราต้องปฏิรูปการค้าเสรีของไทยให้ร้านโชห่วยอยู่ได้ใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องที่มานี่ล้วนแล้วแต่เป็นเจ้าของร้านโชห่วยหมดเลยใช่ไหมครับพี่น้อง อีกสองเรื่องนะครับ เรื่องการกระจายอำนาจ เขาให้ ยุบอบจ เขาให้ยุบอบตและเปลี่ยนเป็นเทศบาลในหมดเลย แล้วก็ให้เลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ตรงกันไม่มีผิดเลย ผมแถมท้ายนะฮะ กรณีของประเทศญี่ปุ่นเมื่อปีหนึ่งเก้าสี่ห้ามี สามหมื่น กว่าเทศบาลบัดนี้เขาเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพัน เทศบาลเขาเอามารวมกันให้มันใหญ่ขึ้นมันจะได้บริการประชาชนอย่างทั่วถึงเอาไหมครับพี่น้อง ข้อสุดท้าย การปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ผมต้องขอโทษด้วยนะ เรื่องนี้ ผมเขียนตามเขาบอกหมดเลย เพราะว่าคนที่อยู่ที่นี่ บางคนมีที่ดินมากนะ
ครับ
ผมต้องขอโทษด้วยแต่ผมยืนยันว่าจะซื้อที่ดินของท่านมาในราคาที่เป็นธรรมนะครับพี่น้อง เขาบอกว่า เอาที่ดินคนรวยและนักการเมืองมาแบ่งคนจนที่ไม่มีที่ดินสามล้านครัวเรือน คนรวยก็เพิ่งตกใจเขาตั้งธนาคารที่ดินมาไปซื้อที่ดินของท่านในราคาที่ถูกและเป็นธรรมด้วยแล้วในขณะเดียวกันก็เอาไปให้คนจนผ่อนส่งในราคาที่ ต่ำลงหน่อยรัฐยอมขาดทุนทุกประการเพื่อให้คนจนสามล้านครัวเรือนมีที่ดินทุกคนไม่เช่นนั้นแล้วบ้านเมืองไม่สงบสุขครับพี่น้อง
ประเด็นนี้นะครับที่อาจารย์สมเกียรติพูดก็มี มีท่านหนึ่งที่เป็นผู้เสนอครับอาจารย์ เขาบอกว่าใครที่เป็นเกษตรกรต้องมีหลักประกันว่าจะต้องมีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองครับพี่น้องครับ
ครับ วันนั้น ตอนที่ผมจัดสภาประชาชนที่มหาลัยรังสิตอ่ะ ผมไปเยี่ยมหมอประเวศ คณะผมไปเลยหมอประเวศบอกว่า เอ่อขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้รับส่วนแบ่งจากที่ดินคนละสองสามไร่ ผม คิดว่าหมอหมอประเวศเนี่ยเสนอมาในที่ดินขั้นต่ำให้ไปทำเศรษฐกิจพอเพียงแต่ไม่พอแล้วครับพี่น้องอย่างน้อยสิบห้าไร่ครับพี่น้องอย่างน้อยสิบห้าไร่ที่เขาเคยทำมาแล้ว ที่สำคัญที่สุด ที่ดินชายแดนชายแดนชายแดนไทย กับกัมพูชากับลาวกับ
มาเลเซียพม่า
มาเลเซียพม่า นะครับ ที่การรุกพื้นที่ป่าแล้วที่ดินป่าชายเลน ต้อง จัดการให้แก่ประชาชนด้วย โดยเฉพาะที่ดินชายแดนนั้นให้เป็นหมู่บ้านชายแดน แก่ประชาชนไทยให้เหมือนเขมรเลยครับให้ประจันหน้ากันสองฝ่ายเลยครับให้อยู่ร่วมกันเลยครับพี่น้อง นอกจากนี้สุดท้ายแล้วนะครับ คนนี้เสนอดีมาก เขาบอกว่าบ้านเมืองเราไม่สงบเลย ถ้าเราไม่เอามาตรการทางภาษีมาจัดการ เขาเสนอว่า ให้เก็บภาษีมรดก ให้เก็บภาษีทรัพย์สิน ให้เก็บ ภาษีที่ดินในอัตราก้าวหน้าให้จำกัดการถือครองที่ดินและให้เก็บภาษีในตลาดหลักทรัพย์ให้เอากลไกทางภาษีมาเกลี่ยเงินไปให้แก่คนจนอย่างทั่วถึงครับพี่น้อง นี่เลยครับที่ผมรายงานวันนี้
อาจารย์ครับ
ครับ
ข้อเสนอของพี่น้องประชาชนในวันนี้เนี่ย เป็นความเห็นของพี่น้องประชาชนที่อยากจะเขียนกฎหมายและก็อยากให้มีอยากให้เป็นใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับ
ถ้าไม่มีมวลมหาประชาชนในวันนี้แล้วปล่อยให้นักการเมืองในรัฐสภาที่เป็นอยู่ปัจจุบันเขาจะเขียนและจัดให้อย่างที่พี่น้องประชาชนต้องการแบบนี้ไหมครับอาจารย์
ไม่ไม่มีเลย ผมเล่าเรื่องที่ดินนะ เขาเสนอกฎหมายจำกัดการถือครองที่ดิน ไปในสสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกพอไปปั๊บสสที่มีอยู่ในสภาเนี่ยโหวตให้ผ่านเลย พอผ่านได้ไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งยุบสภาแล้ว
ครับ
ไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ต้องมวลมหาประชาชนเท่านั้นที่จะมาปฏิรูปตนเองได้ใช่ไหมครับพี่น้อง มาปฏิรูปที่ดินได้ ปฏิรูปพลังงานได้ปฏิรูปทุกอย่างได้เลยใช่ไหมครับพี่น้อง
ให้เอาตัวนี้ไปร้องให้กบเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผม
พี่น้องครับ เรายังไม่หมด การฟังความเห็นของพี่น้องประชาชน ไม่ทราบว่าคุณสุเทพจะอนุมัติให้ไปวันไหน
ครับ
เรามีแผนที่จะไปยังมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับมหาวิทยาลัยของประชาชน และก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับอีกสองแห่งครับพี่น้องประชาชนครับ ไปเสนอกันให้หมดเลย พี่น้องพูดอะไรถูกหมดเลยครับพี่น้อง วันนี้พี่น้องพูดอะไรถูกหมดเลยเพราะว่ามวลมหาประชาชนต้องถูกต้องเสมอไปใช่ไหมครับพี่น้อง
เพราะฉะนั้นยังมีอีกสองเวทีที่รามคำแหงและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับ วันนี้ผมก็คิดว่า ผมไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่หรอกครับ ผมรู้ว่ามาเวทีอย่างนี้มันต้องซัดกันหน่อยซัดแรงๆให้ผมหายดีๆก่อนแล้วผมจะมาขึ้นอีกวันนี้ ผมคิดว่าผมลาพี่น้องประชาชนไปก่อนครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบู
ครับ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ลย์ ครับนี่ก็เป็น